สวัสดีครับท่านผู้ชม เราก็มา ฟังข่าวต่างประเทศกันนะครับ ซึ่งข่าวในวันนี้ก็เป็น ข่าว เกี่ยวกับการที่ หน่วยงานความลับของ อดีตสหรัฐอเมริกานะครับ ขายความลับไปซึ่งอดีตจ่าสิบเอก กองทัพสหรัฐที่ถูกกล่าวหาว่า เป็นผู้อาศัยอยู่ที่จีนเป็นเวลาหลายปีเนี่ยครับ ได้ถูกจับกุมเมื่อวันศุกร์ในข้อหา จัดเก็บข้อมูลป้องกันประเทศและพยายามแบ่งปันข้อมูล ของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยนะครับให้กับรัฐบาลจีน ตามตามเอกสารที่ยื่นฟ้องต่อศาลโจเซฟ เดเนียล ชมิด เป็นทหารประจำการในกองทัพบกสหรัฐตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบ โดยเขาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมข่าวกรองด้านมนุษย์ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วก็มีหน้าที่ในการกำกับดูแล การดำเนินการรวบรวมข้อมูลข่าวสารต่างๆเพื่อผลิตรายงานข่าวกรองการวิเคราะห์การเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ด้านข่าวกรองในบทบาทนี้ชมิดก็มีสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลข่าวกรองที่เป็นชั้นความลับ รวมถึงได้รับการ อนุมัติการรักษาความปลอดภัยระดับสูงสุด นี่คือคำกล่าวอ้างของอัยการนะครับ ตามข่าวของประชาสัมพันธ์กระทรวงยุติธรรม สมิธมีกำหนดการปรากฏตัวครั้งแรกในศาลรัฐบาลกลางแห่งรัฐแคลิฟอร์เนียในวันศุกร์ หากว่าเขาถูกตัดสินว่ามีความผิด ในสอง ข้อกล่าวหาก็ได้แก่การพยายามส่งข้อมูลด้านการป้องกันประเทศหนึ่งและ การเก็บรักษาข้อมูลด้านการป้องกันประเทศ เขาก็จะถูกจำคุกไม่เกินสิบปี และหลังจากที่ประจำการในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบ มีรายงานว่าชมิดเดินทางไปปักกิ่งและตุรกี ซึ่งค้นหาใน Google ด้วยวิธีการต่างๆเช่น ตุรกีส่งผู้ร้ายข้ามแดนบ้างการแปรพักตร์ทางทหารบ้างฐานแปรพักตร์บ้างสถานทูตจีนบ้างสถานทูตอิหร่านบ้าง และคุณถูกส่งตัวข้ามแดนในข้อหากบฏได้หรือไม่ ซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชมิดก็ได้ส่งอีเมลไปยังที่อยู่อีเมลสาธารณะของสถานกงสุลจีน ในประเทศตุรกี โดยที่เขาระบุว่าเขากำลังมองหา สถานที่ที่จะย้ายไปยังประเทศจีน เพื่อที่จะแบ่งปันข้อมูลที่ผมได้เรียนรู้ระหว่างอาชีพการทำงาน ในฐานะผู้สอบสวนให้กับรัฐบาลจีน นี่คือตามเอกสารของศาลที่ได้กล่าวไว้ ซึ่งตอนนี้ผมมีใบรับรองความลับระดับสูงสุด และต้องการพูดคุยกับใครสักคนจากรัฐบาลเพื่อที่จะแบ่งปันข้อมูลนี้ กับคุณหากเป็นไปได้ ประสบการณ์ของผมก็ได้แก่ไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรมในการสอบสวนการติดตามแหล่งข่าวในฐานะผู้จัดการสายลับ การตรวจจับ การเฝ้าติดตาม และกลยุทธ์การปฏิบัติการทางจิตวิทยาขั้นสูง นี่เป็นข้อมูลที่เขาได้เขียนไว้ ซึ่งหลังจากนั้นชมิดก็ได้สร้างเอกสารที่มีชื่อว่า ข้อมูลสำคัญที่ต้องแบ่งปันกับรัฐบาลจีน ซึ่งผู้สืบสวน ของรัฐบาลกล่าวว่า และกองทัพสหรัฐ ต่อมาได้ระบุว่าเอกสารดังกล่าวมีข้อมูลการป้องกันประเทศที่เป็นชั้นความลับ ในเดือนมีนา สองพันยี่สิบ ชมิดก็เดินทางกลับจีนหลังจากที่ใช้เวลา สองสาม วันอยู่ในสหรัฐ หลังจากที่เดินทางไปตุรกี ซึ่ง เอกสารของศาลระบุว่า เขาเดินทางกลับไปสหรัฐอีกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ตามข้อมูลของกระทรวงยุติธรรม และหลังจากนั้นก็ถูกจับกุมที่สนามบินในซานฟรานซิสโก ในขณะที่อยู่ในประเทศจีน ชมิดถูกกล่าวหาว่าได้สร้างเอกสารอื่นๆ รวมทั้งรายละเอียดเกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติด้านข่าวกรองของกองทัพสหรัฐในการฝึกอบรม ด้านการข่าวกรอง วิธีการสอบสวนรวมถึงแผนผังเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ของกองทัพ ซึ่งอดีตจ่าสิบเอกกองทัพบกถูกกล่าวหาว่า ติดต่อบริษัทจีนที่บริหารโดยรัฐบาลที่นั่นเพื่อโฆษณาบริการของเขา และการเข้าถึงเอกสารชั้นความลับในอีเมลฉบับหนึ่ง ชมิดถูกกล่าวหาว่าต้องการย้อนวิศวกรรม คีย์การเข้าถึงรหัส เพื่อใช้การเข้าถึงเครือข่ายลับในกองทัพ เพื่อที่จะส่งมอบให้กับทางรัฐบาลจีน และมีรายงานว่าเขาเขียนอีเมลถึงเพื่อนร่วมงานของเขาว่า มีแรงบันดาลใจที่จะออกจากสหรัฐ หลังจากที่ได้เรียนรู้เรื่องเลวร้ายบางอย่างเกี่ยวกับรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ในขณะที่เขารับราชการอยู่ในกองทัพ การจับกุมในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่สมาชิกกองกำลังติดอาวุธของสหรัฐ หลายคนถูกตั้งข้อหาในปีนี้ว่าการเก็บรักษาหรือแบ่งปันข้อมูลทางทหารกับผู้อื่นรวมถึงจีนด้วย ซึ่งในเดือน สิงหาคมทางเรือกองทัพเรือสหรัฐสองนายก็ถูกกล่าวหาว่าแบ่งปันข้อมูลทางทหาร ที่ละเอียดอ่อนกับต่างประเทศ โดยหนึ่งในนั้นถูกกล่าวหาว่าส่งพิมพ์เขียวของระบบเรดาร์ของสหรัฐไปยังญี่ปุ่น และทหารหน่วยรักษาชาติก็ถูกจับ